สวัสดียามมื้อเช้านะครับ ผมผู้ไทดำ Adventure มื้อนี้ผมอยู่ที่โรงแรม โศกไส้ซับ <laughs> อ่านเนี่ยในจักหน่อยนะครับมื้อนี้ก็เป็นเวลาประมาณ7โมงเช้านะครับ เส้นทางการเดินทางของผมนะครับมื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินทางไปที่เมือง มหาไซนะครับ เมืองมหาไซซึ่งเมืองมหาไซนี้สีอยู่ห่างจากเมืองท่าแขกอยู่ประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ แต่ว่าบ่มีปัญหาครับมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็ผมก็ได้ต่อ ห้องไปอีกมื้อหนึ่งนะครับ ที่โศกใส่ซับนะครับกะราคากะซ้ำเก้านะครับกะ240 บาทกะ 110,000 กีบนะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกับผมนะครับมื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินทางไปที่เมืองมหาไซนะครับระยะทาง 50 กิโลไปเบิ่งกันครับ ถ้าเห็นอย่างดีๆนะครับสองข้างทางนะครับ ผมสิจอดแล้วก็ลงไปเบิ่งนะครับพาเพื่อนๆลงไปเบิ่งนะฮะไปติดตามเส้นทางไปแล้วกันครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณสี่แยกถนนใหญ่แล้วนะครับ ถนน น่าจะเป็นถนนหมายเลข 13 นี่แหละครับ ต้องข้ามไปเดี๋ยวไปข้ามไปหาอย่างกินฟังพุ้นครับ โอ้ นี่โอ้ตรงนี้ไปพุ้นครับ บริคำไส้นะครับซ้ายมือไปบริคำไส้ขวามือนี้ลงใต้เลยนะครับ ผมจะหาอย่างกินมั่งนี้ก่อนครับหิวข้าวครับ เช้าๆนะครับ ไว้หายังกินก่อนมีข้าวจี้นำนะครับ น่าจะเป็นพวกเฝอพวกข้าวต้มข้าวเปียกนะฮะ โอ้จอดรถก่อน อ๋อไปเบิ่งกันครับเท่านั้นมีข้าวเปียก โอ้เป็นวัดเลยผมกะเบิ่งเลยเด้ออ๋ออันนี้เป็นข้าวเปียกเส้นครับ อันนี้ข้าวเปียกข้าว อันนี้อ๋อมากะโรนี่ตัวนี้ ผมเอา ข้าวเปียกเส้นดีกว่าครับ กินนี้เด้อกินนี้ ข้าวจี้ขายยังไงข้าวจี้
ที่ใส่ปะเต้บ่
ใส่ปาเต้เท่าไหร่
ก้อน5,000
ก้อน5,000โอ้ข้าวจี้ปาเต้5,000อันนี้เท่าไหร่
ถ้วย5,000
อันนี้ก็5,000เนื้ออัน เอาข้าวจี้ใส่ปาเต้นำอันนึง เป็น2นะครับ กินไป2เลยวันนี้ เติมพลังก่อนนะครับ ก็อยู่บริเวณนี้ครับ ถนนใหญ่เลยครับนี่แยก อันนี้คือเอิ้นว่าแยกอย่างเกาะ อ๋อแยกลักซี่ลักซี่ผมเอามาลัก3ลัก2เมื่อกี้แมนอยู่แมนอยู่ซะ เส้นนี้จะไปมหาไซมันว่ามหาไซ มหาไซเนาะ อ่ะถือแล้วครับมาถือแล้วเดี๋ยวผมจะไปเส้นนี้แหละครับแล่นเข้ามหาไซนะครับ อีกประมาณ50โล เหลือประมาณ49มั้ง เดี๋ยวเติมพลังก่อนครับ โอ้ยเป็นวัดผมกะ นี่นะครับร้าน คลาสสิกคลาสสิกจังซี่แหละครับ มาละขอบคุณครับนี่ครับข้าวเปียกเส้นนะครับ ข้าวเปะเส้นนะครับ สีลองซิมเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับร้านครับ คลาสสิกคลาสสิกจังซี่นะครับกับผมก็มักกินร้านแนวนี้แหละครับแนว ของชาวบ้านอีหลีนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้เส้นก็สิบ่คือแถวบ้านเฮาเด้เส้นสีออกแปะๆอย่างน้อยครับเดี๋ยวซิมเบิ่งครับ คล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ คล้ายๆใช้ ตรงนี้ครับเป็นของเส้นก๋วยเตี๋ยว มันสินุ่มๆได้อย่างน้อยครับนุ่มๆได้อย่างน้อย แล้วก็เป็นเส้นแบนๆนะครับบ้านเฮาเป็นเส้นกลมๆนะ เติมพลังเสร็จแล้วก็สิออกเดินทางนะครับแล่นไปที่เมืองมหาไซ ต่อไป เดี๋ยวเบิ่งข้าวจี่ปาเตะยัดไส้นะครับก็จะมีหมูย่อมีหมู มี นี่ครับมีหัวหอมมีผักมีมะแตงนะครับนี่แหละครับเอิญปลาจีปาเตะยัดไส้นะครับอันนี้50,000นะครับแซ่บครับข้าวจี่ครับ ข้าวจี่อยู่แยกลักซี่ เมืองลาวเด้อสปป.ลาวเมืองท่าแขก แซ่บครับแซ่บเลย พาเดินทางออกไปที่เมืองมหาไซนะครับเส้นทางไปเมืองมหาไซนี่มีแต่ภูเขาครับผม ด้านหน้าผมเลย โอ้โหตอนนี้เขาขายพวกของฝากนะครับ ขายพวกของฝากนะแต่ว่าหนังเข้มนี่บ่มีพลาดเลยนะฮะ ไปมหาไซครับเส้นทางด้านหน้าผมปูนครับ ภูเขาล้วนๆเลยนะครับไกลๆบนครับ ไอ้ดีอู้มาแตงโมเหลืองครับ ถนนเส้นนี้นะครับที่จะมุ่งหน้าไปมหาไซกะมี ครับมาแตงโมนะฮะ แตงโมแดงแตงโมเหลืองสบายดี <laughs> โอ้ตรงไปตรงไปครับน่าจะตรงไปโอ้บรรยากาศดีครับผมตอนนี้ผมเข้ามาท่ามกลางขุนเขาเรียบร้อยแล้วนะครับซ้ายมือกับเขาขวากับเขาหน้ากับเขา ใส่เมืองเก่านะครับ เขาว่าเป็นทางขี้ฝุ่น ไปเบิ่งก่อนครับว่าขี้ฝุ่นส่ำใดนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างความเจริญนะครับได้ย้ายมาอยู่เมืองใหม่เมื่อแล้วนะครับ แต่ว่าผมมักบรรยากาศภูเขานะครับโอ้สุดยอดเลยนะฮะที่เมืองมหาไซนี่มีแต่ภูเขาล้วนๆเลย ทางก็บ่ค่อยดีปานใดครับ10 ล้อผ่าน10 ล้อผ่านเอสให้ถนนพังครับ เอาโอเคอยู่ครับ เอาละครับผมเดินทางมาฮอดแล้วครับนี่แหละครับเมืองมหาไซ เมืองเก่านะครับแต่เป็นเมืองเก่านะฮะ สบายดี แต่แปลกนะครับที่นี่เขาน้ำเขาดีอีหลีครับนี่ครับเขาเอ็ดนาอีแหละครับ เอ็ดนาปีที่2เอ็ดนาปีนึงเอ็ดสองเธอนะครับ เป็นเฮือนเก่าๆนะครับก็สิเห็นหลายเดี๋ยวจะพาเลาะครับเจ้าน้อยครับ เห็นว่ามันต้องข้ามแม่น้ำเซบังไฟด้านหน้าครับ ทางก็บ่ค่อยดีปานใดดอกครับทางก็ มีแต่หลุมครับ โอ้บ้านด้านขวามือผมนี่ครับเป็นทรงลาวนะครับเป็นบ้านทรงลาว เป็นบ้านไสไหมเอ็ดนะฮะ เอาละครับสะพานอยู่ด้านหน้าครับเดี๋ยวผมต้อง ข้ามสะพานนะครับน่าจะเป็นแม่น้ำเซบังไฟนะฮะซึ่งตัดผ่านเมืองมหาไซเก่านะครับ นี่นะครับผมก็เลยจะข้ามสะพานนะครับซึ่งตัด ผ่านแม่น้ำ นี่ครับเซบังไฟนะฮะเป็นแม่น้ำเซบังไฟ แม่น้ำเซบังไฟนี่ก็สิไหล น่าจะไหลออกไปทางแม่น้ำโขงครับ เป็นแม่น้ำสายโลหิตใหญ่ อีกเส้นหนึ่งของทางสปป.ลาวครับแม่น้ำเซบังไฟนะฮะ ผมข้ามฝั่งมาแล้วนะครับ มีสองฝั่งครับสำหรับเมือง มหาไซนี่นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปในเมืองดีกว่านะครับ ด้านหน้าผม โอ้ครับเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบโอ้สุดยอดเลยนะครับสำหรับมหาไซ เมืองเก่านะฮะ ล้อมรอบด้วยขุนเขานะครับ ล้อมรอบด้วยขุนเขาน้อยใหญ่เลยนะครับ อากาศอยู่นี่ถือว่าเย็นเลยนะครับ โอ้ขนแบว่าสันอยู่ เขานิยมเลี้ยงแบกันไหลกันครับแถวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ้งชมเมืองนะครับมหาไซเมืองเก่านะครับ แต่ก็เมืองแห่งนี้นะครับเป็นเมือง หลักๆของทางสปป.ลาวอีกเมืองหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยู่ใจกลางของแม่น้ำเซบังไฟเลยนะครับพามาเลาะนะครับ แถวนี้เขาเอ็ดเข้าครับเขาเอ็ดเข้าอีแล้ว บ้านเฮาฮะเกี่ยวไปนะฮะแถวนี้ ปลูกอีแล้วนะครับเขียวขจีเลย มหาไซ ก็เป็นเมืองเก่านะครับเมืองเก่าแต่ก่อนเมืองมหาไซก็อยู่ตรงนี้แหละก่อนที่จะย้ายออกไปบริเวณติดถนนนะครับ ไปทางไหนเนาะบัดนี้ ทางขวา แม่น้ำเซบังไฟนี้น่าจะอยู่ด้านขวามือ เดี๋ยวผมขี่ไปเลาะกันครับ เมืองมหาไซ อันนี้เป็นร่องน้ำนะฮะน่าจะเป็นร่องขนส่งน้ำแมนโพดครับร่องขนส่งน้ำนะฮะ เขาหมู่บ้านโอ้เขามีระบบชลประทานดีกันครับ สมพอแล้วผมเห็นเขาปลูกเขานะครับปลูกเขาเขียวขจีเลยนะ สีดฝุ่นมันหลายเนาะ เอาสีดผมเป็นสงกรานต์ไหน <laughs> นี่นะครับเมืองมหาไซ เก่าสบายดี โอ้นี่ครับอันนี้เป็นโรงเรียนวะครับนี่ เป็นห้องเรียนเนาะ เป็นโรงเรียนเด็กน้อยเดี๋ยวผมจอดเบิ่งก่อนครับนี่โอ้โหโทษหลายโทษหลาย อันนี้เป็นห้องเรียนครับ จอดเรียนกัน เมืองมหาไซเก่านะครับ สบายดี โอ้ อันนี้มันเป็นเมืองมหาไซเก่าเป็นปะ โอ้ หากก็เคยมานี่แหละ เข้าไปนี้ไปใส่ครับนี่
ไป มันมีบ้าน
ผมมีบ้านหมู่บ้านคนเนาะ
เออ
อันนี้เป็นอย่างโรงเรียนเก่าบ่นี่
โรงเรียนไม่ <laughs> โรงเรียนเขายังเรียนอยู่นะ
โอ้เขายังเรียนอยู่บ่นี่โอ้ผมว่าโรงเรียนเก่า
เออ แต่แบบมันแบบว่าน้ำท่วมอะนะ
อ๋อน้ำท่วมบ่
เออ มันแหละ
แถวนี้มันอยู่ไกลแม่น้ำเซบังไฟเนาะ
เออเด้เซ่ก็ตบไปนี่กับแม่นเลย
อ๋อเซบังไฟอยู่นี่เห็นบ่ เดี๋ยวผมเบิ่งโรงเรียนกันครับนี่ครับ อันนี้เป็นผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นโรงเรียนฮ้างครับบ่ฮ้างครับนี่เป็นโรงเรียนนักเรียนก็ยังมาเรียนอยู่นะครับเป็นน่าจะเป็นโรงเรียนของนักเรียนประถมนะฮะประถมนะครับนี่ครับมีสนามฟุตบอล แต่เข้าบ่ได้ครับปิดประตูแล้วนะฮะ เป็นโรงเรียนที่ถือได้ว่าเก่าอีหลีครับ <laughs> ผมก็ยังนึกว่า เป็นโรงเรียนฮ้างบ่ฮ้างตัวนี้นะครับเด็กน้อยนักเรียนก็ยังมาเรียนอยู่แต่ว่ามื้อนี้ติดอยู่ที่เป็นวัน อาทิตย์นะครับ มีแบร์นะครับนี่ อ่ะผมก็น่าจะมาอยู่เมืองนี้น่าจักน้อยนะครับเดี๋ยวเลาะเล่นอีกจักหน่อย หนึ่ง ไปต่อครับน่าจะเข้าไปด้านในอีกนะครับเห็นน้องเขาว่าเมื่อกี้นะครับผมถามว่าตรงไปข้างในชิมีวิวบรรยากาศงามๆนะครับเดี๋ยวลองขี่เข้าไปเรื่อยๆครับ บ้าน เอิ้นว่า เมืองมหาไซนะฮะ อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำครับเขาบอกไว้เลยนะครับว่าหน้าฝนนี่น้ำท่วมครับแถวนี้นะครับละแวกนี้น้ำท่วมเบิดเลยก็เลยเอ็ดให้ชาวบ้านแถวนี้มีน้ำตลอดเบิดปีเลยนะครับระบบชลประทานเขาก็ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามี เขาเอิ้นว่าอย่างก็มีคลองนะครับไปจนสุดหมู่บ้านเลย นี่นะครับเขียวขจีเลยครับนี่ เฮ็ดหน้าแล้วแถวนี้ครับ อ๋อเห็นน้องเขาบอกว่าขี่มาเบื้องผานี่ครับมาเบื้องภูผา ฮอดแล้วครับนี่ เป็นภูเขาบรรยากาศนะครับ ขี่ออกมาจากหมู่บ้านกับบ่ฮอดกิโลครับ สัมผัสบรรยากาศทิวเขานะฮะ งามงามงาม แต่ว่าทางเป็นทางดินแดงนะฮะ ทางดินแดงแต่ก็มองนี้บ่มีคน ใส่ยวดยานพาหนะผ่านสักเท่าใดนะครับ ก็เลาะมาเลยฮะเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์บ่มีปัญหาคันยางบ่โหน้ำมันบ่เบิดครับไปได้เบิดเลย แม่น้ำเซบังไฟโอ้นี่ครับแม่น้ำเซบังไฟ แม่น้ำเซบังไฟ ผมน่าตรงครับออบีผมน่าจะเห็นแม่น้ำเซบังไฟนะฮะ ซอกล็อกแซกแลกมาแต่เนาะผมเนาะโอ้ คุณอะ เย็นเลยครับโอ้ยลบมาบรรยากาศหลังภูเขานี่เย็นจ้อยๆเลยครับนี่เย็นที่หลีครับ มันเป็นทางตัดเลาะริมภูเขานะครับแล้วก็ซ้ายมือผมนี่เป็นแม่น้ำเซบังไฟนะฮะ เพราะว่าแม่น้ำเซบังไฟนี่ปริมาณน้ำหลายครับ มีหมู่บ้านด้านหน้า นี้มันจะไปใส่เนาะ เพราะว่าหมู่บ้านมองนี้เบิ่งใน GPS บ่ได้นะครับ แต่ก็ผมก็น่าสิมาหยุดอยู่มองนี้แหละครับ ที่ออกมาจากบ้านมหาไซนะครับ เส้นทางก็มีแต่ขี้ฝุ่นครับนี่ถ้าตรงเข้าไปอีนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นภูเขานะครับเป็นบ้านหมู่บ้านน้อยๆที่อยู่ในภูเขาเพราะว่าเบิ่งใน GPS นี่บ่เห็นหมู่บ้านเลยนะครับจังใดก็เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนดีกว่าครับ โอ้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  ยังมีรถอยู่ครับนี่ โอ้ยังมีรถผ่านอยู่ครับ เขียวกันฝุ่นฝุ่นครับฝุ่นเอ้า เดี๋ยวกลับไปที่เมืองมหาไซเก่าก่อนครับ ว่าสิเลาะมาเบิ่ง ภูเขาในจังน้อยผัดแห้งเลาะเข้ามาผัดภูเขากะแห้งอยู่ห่างออกไป ฝุ่นหลายครับ เส้นทางนี้ผมบอกคุ้นเคยนะครับผมต้องกลับเข้าสู่เส้นทางหลักก่อนนะฮะ